กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆของช่อง OK FINZ นะคะ
สวัสดีครับวันนี้พบกันตอนเย็นพอดีวัวจะคลอดลูกนะครับเราจะได้แนะนำวิธีการดูแลแม่วัวตอนคลอดลูกเราต้องดูแลยังไงนะครับกำลังจะคลอดตอนนี้แม่วัวกำลังจะคลอดนะครับ การสังเกตก็คืออาการของแม่วัวจะคลอดนะครับก็คือต้องดูที่นมมันก็จะตึงเต็มที่ นะครับเพศก็บวมมากแล้วก็ตรงกระดูกเชิงกรานก็จะยุบลง นะครับถ้าเป็นอาการอย่างเงี้ยไม่เกินประมาณอาทิตย์หนึ่งก็จะคลอดลูกนะครับวันที่วัวจะคลอดมันจะมีอาการกระวนกระวายนะครับกระวนกระวาย เดินไปเดินมาลุกบ้างนอนบ้างแล้วก็จะมีน้ำเมือกไหลแม่วัวมันมีอาการเริ่มเจ็บท้องบางตัวก็จะเป็นอยู่นานพอสมควรนะครับ มันก็จะเบ่งตัวเขาเรียกว่าน้ำคาวปลา ออกมานะครับน้ำคาวปลาก็จะมีลักษณะใส ใสบ้างมีเมือกบ้างปนออกมานะครับ บางตัวนี่ถุงน้ำคร่ำก็จะแตก อันนี้เป็นจุดที่ต้องเฝ้าระวังดูแลดีๆนะครับถ้าถุงน้ำคร่ำแตกแล้ว ภายใน1ชั่วโมงถ้ายังไม่คลอดหรือไม่เบ่งเนี่ยให้ตามหมอมาช่วยคลอดนะครับ มาช่วยทำคลอดเพราะว่าวัวอาจจะมีปัญหาการคลอดผิดท่าหรือลูกวัวตัวใหญ่เกินไปคลอดยาก นะครับเราต้องสังเกตดูตรงนี้ด้วยแต่ตัวนี้นี่ถุงน้ำคร่ำแตกไม่ถึง10นาทีมันก็เบ่งนะครับตอนนี้ นะครับ แล้วก็การสังเกตลักษณะว่าถ้าลูกวัวมันจะคลอดปกติไหมมันออกตามท่าปกติไหมเพราะว่าท่าปกติต้องเอาขาหน้าออกก่อนทั้งสองข้าง แล้วหัวจมูกก็จะออกตามมาแล้วหัวออกตามมาเหมือนท่าพุ่งเหลา นะครับเหมือนท่าพุ่งเหลานะครับนี่คือแม่วัวที่คลอดลูกปกติ นะครับขาหน้าที่ออกมาเนี่ยกีบจะต้องคว่ำลงนะครับ กีบทั้งสองข้างคว่ำลงนี่ก็คือ อาการคลอดปกตินะครับท่าของลูกวัวอยู่ในท่าปกติแต่ถ้าหงายเนี่ยคือเอาขาหลังออกนะครับ แล้วมันต้องออกมาพร้อมกันทั้งสองขาอาจจะ เยื้องกันนิดหน่อยคืออีกข้างออกยาวกว่าอีกข้างออกตามมาสั้นแต่ถ้าเห็นขาเดียวนี่แสดงว่าผิดท่าแน่นอนนะครับต้องให้หมอมาช่วยในการจัดท่าคลอดใหม่นะครับไม่งั้นก็ คลอดไม่ได้นะครับ นี่คืออาการของแม่วัวที่จะคลอดลูกผู้เลี้ยงต้องเฝ้าระวัง เฝ้าดูด้วยแต่ไม่ต้องมาดูใกล้ๆครับดูห่างๆนะครับดูห่างๆถ้ามันคลอดยากจริงๆมันเบ่งแล้วมันไม่ออกมาเนี่ยเราก็ต้องช่วย บางทีก็ไม่จำเป็นต้องตามหมอก็ได้ถ้าขาหน้ามันออกมายาวแล้ว จมูกวัวออกมาแล้วยังไม่คลอดเราก็ช่วยดึงนะครับดึงก็ดึงตามจังหวะการเบ่งของแม่วัวนะครับเวลาแม่วัวเบ่งเราค่อยดึง เป็นการช่วยคลอดนะครับ หลังจากลูกวัวคลอดออกมาเราก็ช่วยดูแลเรื่อง น้ำคร่ำ ที่ติดตามจมูกตามปากบางทีเราก็ต้องช่วยล้วงออกหรือบางทีก็ยกขาหลังขึ้นให้หัวอยู่ต่ำน้ำคร่ำมันจะไหลออกมานะครับตรงนี้ก็ช่วยได้แล้วก็อย่าลืมนะครับ สะดือลูกวัวหลังคลอดนี่สำคัญ นะครับต้อง เตรียมเลยนะครับทุกคลิปผมจะเน้นเลยทิงเจอไอโอดีนเตรียมไว้นะครับตอนแม่วัวจะคลอดเนี่ยพอคลอดออกมาปุ๊บเราเทราดเลยนะครับ ถ้าสะดือมันยาวเกินไปเราก็ตัดออกให้เหลือประมาณ2นิ้วนะครับ ไม่ต้องมัดนะครับไม่ต้องมัด คือถ้ามัดไว้เนี่ยบางทีน้ำ เลือดหรืออะไรที่ค้างมันจะทำให้เกิดการอักเสบครับเราปล่อยให้มันไหลออกเลยตามสะดวกเลยนะครับ อันนี้คือการดูแลแล้วก็ให้กินนมน้ำเหลือง ให้เร็วที่สุดภายใน30นาทีเนี่ยต้องได้กินนมน้ำเหลืองเพราะว่านมน้ำเหลืองนี่คือภูมิต้านทาน ตอนอยู่ในท้องนี่ ลูกวัวมันได้ภูมิต้านทานจากแม่จากรก จากสายสะดือนะครับ แต่พอคลอดมาปุ๊บภูมิต้านทานไม่มีก็ต้องได้รับนมน้ำเหลืองเพราะว่าในช่วง30นาทีทองเนี่ยหลังคลอดเนี่ยนมน้ำเหลืองสำคัญมากจะต้องได้กิน เพราะว่านมน้ำเหลืองจะช่วยสร้างภูมิต้านทานให้ลูกวัวหลังคลอดโดยเร็วนะครับจะช่วยแก้ปัญหาต่างๆเยอะแยะมากมายเช่นพวกท้องร่วงพวก อะไรทั้งหลายเนี่ยหลังคลอดนะครับลูกวัวก็จะได้แข็งแรง เราต้องดูแลตรงจุดนี้ด้วยนะครับทิงเจลไอโอดีนนี่เทราดเลยนะครับเทราดเลยหลังจากนั้นก็ให้วันละครั้ง ทาวันละครั้งก็ได้ครับไม่เกิน 3-4 วันก็จะแห้งสนิทแล้วก็หลุด แล้วสะดือลูกวัวก็จะสวยนะครับ นี่คือเคล็ดลับ แม่วัวตัวนี้ก็เบ่ง ยังไม่นอนเบ่งนะครับยังไม่ออกมาเยอะแต่ถ้าดูแล้วปกติเพราะว่าเป็นขาหน้าออกมาทั้งสองข้างนะครับตอนคลอดมาเราจะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราจะเฝ้าดูแม่วัวก่อนว่ามันจะสามารถคลอดเองได้ไหมถ้าลูกตัวใหญ่เกินไปมันคลอดไม่ได้ก็ต้องทำการช่วยคลอดนะครับคลอดเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นลูกวากิวเพศผู้นะครับ ใช้เวลาเบ่งหลังจาก ถุงน้ำคร่ำแตกเนี่ยประมาณ20นาทีนะครับก็เบ่งอยู่นิดหนึ่งก็ช่วยดึงนิดหนึ่งเพราะว่าตัวใหญ่มากนะครับ พอขามันขาหน้าโผล่ออกมาแล้วก็จมูก โผล่ออกมานะครับเนี่ยดินพยายามจะลุกแล้วนะครับ สะดือยาวเราจะตัดออกนะครับเมื่อกี้ราดทิงเจอไอโอดีนไปแล้วจะตัดออกให้เหลือแค่ ประมาณ2นิ้วนะครับ อันนี้ยาวเกินไปจะมีปัญหาเวลาแม่มันดูด แม่มันเลียแล้วก็จะดูดเลยครับจะดูดสะดือแล้วจะทำให้สะดืออักเสบนะครับ แม่วัวตัวนี้เราก็ฉีดคาโตซาน ตอน8เดือนนะครับฉีดคาโตซาน20 ซีซี ลูกก็จะแข็งแรงนะครับเนี่ยพยายามจะลุกหานม คลอดยังไม่ถึง5นาทีนะครับ แม่เป็นแบรงกัสนะครับลูกเป็นวากิว คลอดยังไม่ถึง5นาทีเนี่ยจะลุกหานมแล้วแข็งแรงดีนะครับ เดี๋ยวภายใน30นาทียังกินนมไม่ได้เพราะว่าช่วงนี้เป็นนาทีทองของนมน้ำเหลือง เราก็จะทำการช่วย ให้ได้กินนมแม่ แล้วรอดูอีกก่อนเพิ่งคลอด5นาที อีก30นาทียังกินนมไม่ได้นี่ต้องช่วยให้ได้กินนะครับ คงจะต้อง ใช้การ พยุงให้ดูดนมนะครับหรือเข้าหานม ถ้าไม่จำเป็นจริงๆนี่ไม่อยากให้รีดนมป้อนนะครับพยายามให้เขาได้กินนมดูดนมจากเต้านมแม่ เขาจะได้คุ้นเคยและรู้ว่าตรงนี้คือนมมันจะได้ จำนะครับจำแล้วก็จะได้กินนมแม่ได้นะครับ ไม่ต้องช่วยนะครับพยายามวิธีช่วยคือจับให้กินนมนั่นแหละครับกินนมแม่ตอนนี้คลอด5นาทีครับลุกแล้วครับลุกแล้ว สะดือยาวไปนิดหนึ่งเดี๋ยวจะเอากรรไกรมาตัดออกนะครับ เดี๋ยวจะราดทิงเจอร์ไอโอดีนอีกรอบหนึ่งครับแข็งแรงดีมากลูกวากิว ลุกแล้วลุกได้แล้วนี่เห็นไหมครับแม่มันจะเลียแบบนี้เลียดูแบบนี้ นะครับนี่อันตรายนะครับนี่ต้องรีบตัดออกเลย นะครับ ตัดสายสะดือใส่ยาอีกรอบหนึ่งนะครับ เรียบร้อยแล้ว แข็งแรงมากครับลุกหานมแล้ว
ตัวใหญ่ตัวละเนาะ แม่ดูว่าตัวนี้มันจะเป็นหยังน่ะ หัวจังหยัง มึงว่ากัน
ได้วากิวผู้นะครับเพศผู้ หน้าที่ต่อไปเราคือให้กินนมโดยเร็วนะครับ ภายใน30นาที1ชั่วโมงแต่ถ้ากินเองไม่ได้เนี่ยต้องรีบช่วย ให้ได้กินนมน้ำเหลืองให้เร็วที่สุดลูกวัวจะได้มีภูมิต้านทานนะครับ การให้กินครั้งแรกเนี่ย3กิโลนะครับให้กินให้ได้เลย3กิโล ลูกวัวก็จะได้อิ่มนะครับอิ่มแล้วก็จะนอนภูมิต้านทานก็จะมา กับนมน้ำเหลืองนี่แหละครับลูกวัวจะได้แข็งแรงเร็ว ป้องกันโรคต่างๆไม่ว่าจะเป็นพวกท้องร่วง
ใจพ่อแม่ ตื่นอย่างเนาะบัด ตื่นพ้นเหรอ
พวกท้องร่วงพวกปอดบวมพวกอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีภูมิต้านทานอยู่ในนมน้ำเหลืองนะครับ ต้องรีบช่วยนะครับ
เป็นตัวดำคือแม่เพิ่น ตัวผู้
ลูก คืออาการตอนนี้คือลูกวัวกำลังอยากกินนม เราก็ถ้ามันกินไม่ได้ก็ต้องช่วย ให้กินนมให้ได้โดยเร็ว นะครับ ช่วงนี้ลูกวัวกำลังหานมนะครับ ผู้เลี้ยงก็ต้องสังเกตว่ามันจะสามารถ คาบหัวนมแม่ได้ไหมบางตัวหัวนมใหญ่นี่มันคาบไม่ได้แน่นอนมันหาจนเหนื่อยแล้ว อันนี้เราลองดูก่อนว่าสักหน่อยถ้ามันหาไม่ได้ก็จะให้ช่วยให้กินนะครับ ตอนนี้ลูกวัวกำลังขยันหานมเป็นโอกาสดีเลยถ้าท่านสังเกตว่าหัวนมแม่วัวของท่านใหญ่ยังไงมันก็ดูดไม่ได้ครับ ต้องช่วย ถ้าแม่วัวไม่ดุหรือเชื่องหรือจับ แล้วไม่เตะเนี่ยจับหัวนมใส่ปากได้เลยนะครับ อันนี้ก็กำลังขยันหานมกำลังเริ่ม รกก็ออกมาแล้วนะครับ มันหานมถ้าเรา ไม่กลัวแม่เตะนี่จับนมใส่ปากได้เลยตัวไหนเชื่องๆนี่จับหัวนมยัดปากมันเลยนะครับ รอดูสักหน่อย ขยันหานมมากเลยตัวนี้ครับ แต่ยังดูดยังไม่เป็น เดี๋ยวอีกสักหน่อยนะครับสัก20 นาที30 นาทียังดูดนมไม่ได้เราจะช่วย เก่งมากเลยดูดได้แล้ว ดูดได้แล้วครับเก่งมากเลยครับ คลอดยังไม่ถึง20 นาทีเลยกินนมแล้วแข็งแรงมากนะครับ อันนี้ต้องขอบคุณแร่ธาตุ เราให้ทั้งชนิดก้อนชนิดผงนะครับ ชนิดก้อนก็แขวน KNZ นอกให้กิน ชนิดผงก็โปรเดนวิทนี่ผสมอาหารให้กินตลอดนะครับนี่ออกมาแข็งแรงมากดูดนมได้แล้ว เมื่อกี้ดูดได้แล้วนิดนึงครับเดี๋ยวมันก็จะไปที่เดิมแหละครับมันจะจำ ลูกวัวก็จะจำว่าตรงนี้คือนมนะครับพอดูดได้ที่หัวหนึ่งแล้วนะ ไปอีกแล้วครับ หัวเดิมครับหัวเดิมนะครับ นี่คือความแข็งแรงของลูกวัว ถ้าเรารู้จักการบำรุงอย่าลืม8 เดือนฉีดคาโตซาน20 ซีซีครับ การคลอดก็จะไม่มีปัญหาแข็งแรงทั้งแม่และลูกเหมือนลูกวัวตัวนี้แข็งแรงดีมาก หานมกินเองได้เลยนะครับหมดปัญหาแล้วเรื่องนมน้ำเหลืองนะครับ ยังไม่ถึง20 นาทีลูกกินนมเองเฉยเลยสบายแล้วทีนี้เราก็มาดูเรื่องรกนะครับ ปกติรกจะถูกขับออกมาภายในไม่เกิน3 ชั่วโมง แต่ถ้า6 ชั่วโมงยังไม่ออกนี่แสดงว่ารกค้างแม่วัวรกค้างนี่เราก็ไม่ต้องตามหมอมาล้วงนะครับปล่อยให้มันออกมาเอง เดี๋ยวมดลูกมันจะได้รับการกระทบกระเทือนมากนะครับ หรือว่ารู้ล่วงแล้วลูกวัวแม่วัวคลอดลูกปกติ นะครับแม่วัวลูกวัวแข็งแรงดีนมก็น่าจะกินได้ ปกติถึงแม้ตอนนี้ยังดูดได้ไม่เต็มที่เท่าไหร่แต่ก็ถือว่า ดูดได้แล้วเมื่อกี้นะครับคงไม่มีปัญหาแล้วก็เรื่อง เหลือเรื่องรกนะครับที่คาดว่าจะออก มาไม่นานนี้ก็คงออกเพราะว่าตอนนี้ก็ออกมายาวมากแล้ว แล้วก็แม่วัวก็มีการเบ่งนะครับแรงเบ่งก็ดีนะครับเบ่งรกอยู่ตลอดเวลาเลย คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับ